ครับสมาชิกผู้เข้า อบรมนะครับ ผมก็ได้ประกอบด้านด้านหลังนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็มีแตกบ้างนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย ปรับปรุงเอา ดินเหนียว อุดรูนี่เอาดินเหนียวมา ผสมกับขี้วัวหรือไม่มีขี้วัวก็ดินเหนียวนะครับเอามายา ก็ปิดอย่างนี้ครับ ปิด ด้านหลังเป็นแผ่นสองแผ่นอย่างเงี้ยนะครับ ด้านหน้า ก็ ปิดอย่างนี้ก่อนมันจะมีรูอย่างนี้ ของพะเยานะครับ รูนี้ประมาณสี่ สี่จุดห้ามิลนะครับประมาณนะครับ สี่จุดห้า มิลให้ผึ้งงานเข้าได้แต่นางพญา ก็เข้าได้เหมือนกันนะแต่ว่ากันต่อกันตัวต่อนะครับ หรือถ้าไม่ทำทำรูอย่างนี้นะครับกว้างประมาณคืบหนึ่งเนี่ย ยาวนะครับกว้าง สี่จุดห้า มิล ก็ให้เจาะเป็นรู อ่าไม่ควรจะเกิน หนึ่งเซนนะครับ ประมาณนั้น เป็นรูเดียวก็ อย่าให้มาถึงกึ่งกลางนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมวัดให้ดูเท่าไหร่ นะครับ หมายถึงว่าขึ้นมาจากกล่องนะครับ อันนี้ก็ประมาณ สี่มิลเอ้ยสี่เซนนะโทษทีนิ้วครึ่งอ่ะ นะครับนิ้วครึ่ง ส่วนความกว้างเนี่ยก็ สิบห้าเซนนะครับ สิบห้าเซน ที่ที่นิยมใช้นะครับ อ่าทีนี้ <coughs> อย่าลืมใส่ ตัวนี้ด้วย เพื่อที่เราจะมาใส่คอนครับ นี่ครับ ถ้าไม่มีตัวนี้มันก็ใส่คอนไม่ได้ นะครับบางคนอาจจะว่าคอนกว้างยาวเท่าไหร่อ่าเดี๋ยววัดให้ดูเลย นะครับ คอนตรงนี้ อ่าด้านล่างนะครับ สี่สิบ สี่สิบสี่จุดห้า อันนี้ความสูงนะครับ อ่ายี่สิบสี่จุดห้า ความยาวทั้งหมด สี่สิบเก้านะครับ สี่สิบเก้าจุดห้า เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้ อันนี้ลงมาสี่ สี่เซนนะครับ อันนี้ก็ต่อมาก็จะเป็นแปดเซน เอ่อใหม่นะครับ ลงมาสี่เซนนะครับสี่เซนจากตรงนี้ เส้นแรก เส้นต่อไปก็ แปดเส้นต่อไป หกนะครับ ก็จะเหลือ ห้านะครับ ที่เขาเจาะรูนะครับ อันนี้คือคอน ทีนี้ บางคนอาจจะสงสัยว่า ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรงนี้ทำยังไงนะครับ อันนี้ถ่ายสดๆนะครับ ก็อย่างที่ว่านะผมไม่ได้ <laughs> ผมซื้อเอาเลยนะครับ ผมไม่ได้ประกอบนะครับเพราะถ้าประกอบในวันหนึ่งผมยังไม่เสร็จเลยเนี่ย วันละกล่องนี่ไม่ไหวนะครับสั่งซื้อเลยดีกว่านี่ครับด้านหน้าอยาก อยากให้เห็น ว่าฝาปิดเปิดเขาทำยังไงทางพะเยานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วสังกะสีมาแปะตรงนี้ แล้วก็จะปิดเปิดขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็จะห้อยห้อยไว้นะครับ เอาที่สำเร็จมาให้ดูนะครับ ที่สำเร็จแล้ว นี่เป็นคนละรุ่นนะครับ รุ่นนี้ใหญ่กว่า นี่ครับที่สำเร็จแล้ว ก็จะปิดสังกะสีตรงนี้นะครับก็จะปิดเปิดแล้วก็ อันนี้ก็จะล็อกอยู่อย่างเงี้ย อ่าตอนนี้ก็จะมา มาคั่นรอบๆนะครับ อันนี้เวลาเราเราเปิด ให้ผึ้งเข้าออกต้อง สิบห้าองศานะครับตรงนี้ คว่ำลงมานิดนึงนะครับเวลา ผึ้งเข้าออกจะได้รู้สึกว่าปลอดภัยนะครับมีอะไรบังนะครับ จริงๆโล่งๆก็ได้นะ นะครับแต่ว่าทำไว้ก็ดีนะครับ ทีนี้ ที่ปิดเปิด นี่ครับเราใช้ ไม้อย่างนี้ใช้สกรูยิงตรงนี้ นี่นะครับเวลาขนส่งไม่ให้ผึ้งออก นะครับส่วนด้านข้างเราจะ ขนาบข้างด้วยไม้พวกนี้นะครับ นี่ครับ ทั้งสี่สี่มุมนะครับเสร็จแล้วฝา วิธีการทำฝาก็ เราต้องวัดขนาดพวกนี้นะครับแล้วก็ มันก็จะมีสี่สี่ ไม้สี่ชิ้นนะครับ ด้านล่างเออด้านหลังเนี่ย ปิดเลยปิดสนิทตรงนี้ นะครับ ส่วนด้านหน้าก็เว้นไว้นิดนึงนะครับ เว้นไว้ตรงนี้ เดี๋ยววัดให้ดูว่าเท่าไหร่นะครับ ก็ สี่จุดห้า นะครับ แล้วก็มัดไปตัวทีต้องใช้สกรูยิงตรงกลางตรงนี้ เวลามัดเวลาเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วเขาจะอยู่งี้ครับ เขาจะอยู่อย่างเงี้ย นี่ครับ เห็นไหมครับ ครอบลงไปก็จะ พอดี นะครับเป็นงานปานีตนะครับ ถ้าใครจะสั่งกล่องนะครับทักมาที่ เป็นพรรคพวกกันนะครับทักมาในกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรให้นะครับส่งทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ นี่ครับเวลาขนส่งเราก็มัดอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ขยับละ คือบางทีเวลา ขนส่งมันอาจจะ กระดุกกระดิกเรามัดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเวลาเรา เปิดให้ผึ้งออกนะครับหากินแล้วก็ นะครับล็อกอย่างเงี้ย นี่แหละครับ ขั้นตอนการทำกล่องนะครับวิธีการ จริงๆอาจจะไม่ขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่เป็นเป็นแนวทางนะเนาะ ฝาปิดเปิดเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้ นะครับ รูเดียวก็ได้แล้วก็เคลื่อนย้ายก็หาอะไรอุดเอาใบไม้อุดนะครับ อันนี้ไม่ต้องมีก็ได้มีแค่ปิด ทำง่ายๆนะครับเป็นงานอดิเรกครั้งแรกนะครับ ถ้าเป็นไม้อัดก็ได้นะ ไม้อัดก็จะไม่ต้องมีอะไรมีแค่ ฝั่งมีแค่ฝาสี่ฝานะครับ ก็อันนี้อาจจะซื้อมาเสริมนะครับแล้วก็ครอบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับถ้าสงสัยยังไงก็เอออีกนิดนึง สังกะสีเนี่ยเราจะต้อง เว้นช่อง เว้นช่องอย่าให้มันสนิทกันนะครับตรงนี้ให้มันมีช่องนะครับนี่มองเห็นสังกะสีนะครับ นี่มองเห็นสังกะสีนะ อย่าให้มันสนิทกันแล้วเอาสังกะสี อ่ามาแปะ นะครับเพื่อระบายความร้อน นะครับทางพะเยาอาจจะงง เอ่อโทษทีผู้เข้าอบรมอาจจะงงว่า ทำไมต้องเอาสังกะสีมาแปะสังกะสีมีไว้สำหรับระบายความร้อนนะครับทางพะเยาเขาทำอย่างนี้ นะครับ ครับสงสัยยังไงก็ทักมาส่งคำถามมานะครับ เรื่องการทำกล่องนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากทำเองก็สั่งเอานะครับง่ายกว่าผม ผมจริงๆเนี่ยทำเอา สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่แหละ